สวัสดีจ้าไคซ่าพาเพลินจ้า โอ้เลิกงาน เป็นภูมิแพ้ คันดังคันตาอีกแล้ว ขี้มูกกะไหล มื้อนี้ขี่อันสกูตเตอร์ไฟฟ้ากลับบ้านอีกแล้ว แต่ว่าอากาศดีโอ้แดดออกดีจัง ไป ขี่สกูตเตอร์ไปเฮียน ขี่ดูๆก็ดีคือกันล่ะสิได้อันถนัดสิได้ขี่ไวๆมึงมาฮอดป่าดอกกุหลาบอยู่นี่ล่ะ
น้ำดอกซากุระ
งามเนาะออนซ่อนหลายเบิ่ง คนนะ บ่ต้องไปญี่ปุ่นก็มีเด้ซากุระนี่อยู่สวีเดนก็มี ดอกซากุระ
Kajsa,
อ้า
vad gör du här?
พอมู <laughs> Jag filmar. Det är så fin här. Ta kort åt det om du vill.
Oh, förlåt.
Det är så fin.
Jättefint.
เออจอดจักรยานไว้เออสิตา